ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยอยู่ผมคุณปิด Channel เรามาอยู่กันในเกม Muddy 2 Heights 2อ่านไม่ถูกกัน เมืองที่อันสดใส มีนกมีอะไรสมบูรณ์ เล่นเมาส์ทำไมเป็นงิ้วเนี่ย จังมาเถอะ โอ้โห มาเริ่มกันเลย อะไรวะเนี่ย กด spacebar เหรอ เอ็นที่ ไม่ได้ โอ้ เอาไปกิน เอาไปกินถล่มถล่ม ถล่มถล่ม คิดยังไงเอาเข่งมาเล่น รีเจ็ค อันนี้ music เป็นนักดนตรีกันเหรอ ไม่ต้องกินกันเลยข้าวอ่ะล้มมันละ ขอเป็นนักดนตรีหน่อย นักดนตรี
อุบัติเหตุทางดนตรี
อ่านดูเปล่าวะไม่ต้องแล้วแหละอ่านไม่ถูกอยู่แล้ว ลงน้ำเลย อุบัติเหตุทางดนตรี มา ในคลิปมันจะไม่ได้เห็น ยังไงดีเนาะ อันนี้เหรอ อุบัติเหตุทางดนตรี โอ้โห เปลี่ยนเป็นลม แล้วกันมันจะได้เร็วขึ้น พูดอะไรออกไปวะเนี่ยเรียกว่านอนได้ไหม นอน มันเริ่ม งูใส่หัวเต็มเต็ม ผมอยากลองอะไรบางอย่าง เปอร์เลโต้ ลงใส่หัวนักดนตรีไหมไม่ใช่ เอ้ยไม่ได้ฮะ เดี๋ยว
にゃ、1、2、3、にゃ、ありがとう。
เป็นได้งานจริงๆ แล้วเราไปด่านต่อไปมาเรามาต่อกันด่านที่2อู้ สวยงามเอ้ยกระดาษทิชชู่ เริ่มมาผมมีแผ่นบริโตนแล้วก็นม ก็กราม เรามาโกปูฟกันดีกว่า โหอินแวน ว้าว เดี๋ยวผมไปเก็บไอ้นี่ก่อน ขึ้นบันไดได้ปะ นอนขึ้นบันไดได้ปะ เต็มแรง โอ้ เรามาป้ายไอ้นี่กัน ป้าย perfect ยาก perfect บูทดีเจ ผมอยากรู้ว่าเพลงมันเปลี่ยนไหม คุณซาว อ๋อเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ เดี๋ยว ผู้ชายหมดเลยวะเนี่ย ใช่ เดี๋ยวเรามาดู โอ้ my god ความสวยงามอย่างสวยเลย ต้องปีนต้นมะพร้าว เฮ้ยปีนบันไดได้แล้ว โอ้ my god มันอยู่ตรงนั้น เฮ้ย สวัสดี เอาไม่ได้มันเสียงอย่างนั้นอ่ะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยขึ้นได้ขึ้นได้แต่ นอนจะแตก นอนแตก ตาสุดท้าย ต้องเก็บให้หมด อาบแดดไปทีนี้ เอ๊ะได้แล้ว แล้วมาป่วนคนดีกว่า จะถึงอยู่แล้ว ก็ไม่ได้ถึง บาย ล้อมคนตรงบูดีเจไม่เอาอ่ะ เสีย เปลืองพลัง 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 แล้วมาดูความสวยงามกันดีกว่า อย่าขยับ จับ ก็ พอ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  พอ พอนะ ก็เป็นยังไงกันบ้างสำหรับเกมนี้ มันแปลไทยว่าความสูงขุนขุน ก็สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย ไลค์ ซับสไครบ์